สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ <coughs> ก่อนอื่นนะคะ ญาติกาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆแม่ๆนะคะ ที่ได้อุดหนุนสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมแล้วก็น้ำยาซักผ้าไหมนะคะ หลังจากที่ได้รับแล้วก็ ยัง ติดต่อมานะคะ บอกว่าผ้าไหมนะคะ สวยมากนะคะที่ได้รับไปค่ะ ญาติกาก็อยากจะ เป็นตัวกลางนะคะในการนำผ้าไหมนะคะที่สวยนะคะ ผ้าไหมบ้านสวายของเรานะคะ ถึงจะไม่สวยเป็นอันดับหนึ่งต้นๆนะคะ ที่ท็อป 10 ระดับประเทศนะคะ แต่ว่าเรามั่นใจนะคะว่าผ้าของเรานะคะก็ขึ้นชื่อนะคะ ในระดับต้นๆของประเทศเหมือนกันค่ะ ถึงจะไม่ใช่ที่หนึ่งนะคะ แต่เราก็อยู่ในระดับท็อปของประเทศนะคะ แล้วก็ราคาที่ญาติกาจำหน่ายให้พี่ๆแล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ก็ญาติกาก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะพอดีนะคะ ก็คือพอดีญาติกาก็ได้ค่าขนมบ้างพี่ๆก็ได้ผ้าในราคาที่ไม่แพงนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ผ้าที่ได้ไปนะคะ ก็คือลูกค้าจะตอบมาแทบทุกคนเลยนะคะว่าผ้าสวยมากผ้าสวยมากนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ ถ้าในช่วงไหนที่ญาติกานะคะไม่ได้ลงคลิปนะคะ พี่ๆก็สามารถแอดไลน์นะคะ สอบถามนะคะ มาได้นะคะว่าผ้าผืนนี้มีไหมเข้าหรือยังนะคะ เพราะว่าบางทีเข้า เล็กน้อยนะคะญาติกาก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะ แต่ว่าบางผืนที่ยังคงอยู่นะคะญาติกาก็อาจจะยังไม่ได้ยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามีผ้าอะไรเข้ามาบ้างก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ ฝากพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ในเรื่องของผ้าไหมบ้านสวายนะคะ โดยส่วนมาก ญาติกาจะจำหน่ายนะคะ เป็นผ้าไหมบ้านสวายนะคะ ลายลูกแก้วที่ทอมือนะคะ ทอมือนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยซื้อผ้าไหมนะคะ แต่ว่าไม่ถูกใจนะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าได้รับผ้าไปแล้วนะคะ ก็ถูกใจแล้วก็กลับมานะคะ สอบถามกันใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ อันนี้เป็นยกให้ดูนะคะ เป็นผ้าของลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งเป็นผ้าสีล้วนนะคะ เป็นลายดอกพริกไทยเล็กๆ เห็นไหมคะ อันนี้ นะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ยนะคะ นี่นะคะ เป็นลายพริกไทยเล็กๆนะคะ ผ้าเนื้อสวยมากนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ยกดอกนี้ก็ราคา 2 เม็ดนะคะ ชุดละ 1,600 บาทนะคะ พี่ๆสามารถที่จะ แอดไลน์สอบถามญาติกาได้นะคะ ว่าญาติกา หาสีนั่นสีนี่ให้พี่หน่อยนะคะ จริงๆแล้วตัวผ้าเขาจริงๆนะคะจะแบบ เป็นสีปีกแมงทับแล้วเงาเงางามนะคะ สวยมากนะคะ สีนี้นะคะ เป็นผ้าพื้นนี่ลายดอกยกดอกนะคะ พี่ๆดูนะคะ ยกดอกดอกเล็กๆ สวยค่ะนะคะ สวยอะ่ะเดี๋ยวญาติกาจะไป หามาตัดเสื้อ <laughs> หามาตัดเสื้อค่ะอีกผืนหนึ่งนะคะก็เป็นลายสีปีกแมงทับเหมือนกันวันนี้จะส่งให้ลูกค้าที่ราชบุรีนะคะเขาจะเอาไปงานบวชให้นาคใส่นะคะเป็นสี อันนี้สีผ้าพื้นแต่ยาติกาไม่แนะนำผ้าพื้นสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาจะมีความบางนะคะแต่ว่าท่านใดที่เวลาไปตัดนะคะร้านเขาก็จะซับผ้ากาวให้นะคะก็ถือว่าราคาก็พอใช้ได้นะคะพอใช้ได้นะคะ ไม่แพงจนเกินไปนะคะ2เมตรยาติกาก็จะจำหน่ายอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะสีพื้นนะคะส่วนสี ลายดอกแบบนี้นะคะมียกดอกนะคะก็จะอยู่ที่ราคา 1,600 บาท2เมตรนะคะสอบถามมาได้นะคะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สวยค่ะสวยมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาคุยในเรื่องผ้าไหมนะคะ มาอีกแล้วนะคะงานก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นผ้าทอมือนะคะเราถึงกว่าจะได้งานมาบางทีอาทิตย์2อาทิตย์นะคะก็จะได้มา2ผืน3ผืนอะไรอย่างเงี้ยก็จะช้านิดหนึ่งนะคะแต่ว่ายังมีผ้าผืนอื่นนะคะที่ เข้ามาลายเหมือนกันยาติกาก็ยังไม่ได้ยกก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะก็ รับไว้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าบางทีก็ยังไม่ได้ยกกะว่าให้ผ้าเยอะหน่อยก็จะได้ยกให้พี่ๆได้ดูให้จุใจนะคะให้ จะได้ไม่ต้องดูผ้าซ้ำนะคะแต่ว่าผ้าซ้ำๆก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะเพราะว่าลูกค้ามาซื้อที่บ้านบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอาส่งเขาบ้างเขามาสอบถาม หลังไมค์บ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ ค่อยๆหมดไปค่ะผืนแรกนะคะก็จะเป็นผ้าผืนนี้ยติกาเคยยกแล้วนะคะ เป็นสีน้ำเงินอมเทานะคะสีน้ำเงินอมเทา เป็นผ้าสอดกระนิวด้วยนะคะแล้วก็เนื้อแน่นนะคะเห็นไหมคะสอดริมบนล่างผ้ากระนิวนะคะ เป็นสีน้ำเงินอมเทานะคะสีคลาสสิกมากเวลาเจอแดดนะคะผ้าเขาจะเงาจริงๆนะคะพี่ๆผ้าแบบสวยมากนะคะ เดี๋ยวยติกาจะให้ดูใกล้ๆนะคะนี่นะคะผ้าสีนะคะเป็นสีน้ำเงินอมเทานะคะ สอดริมนะคะสอดริมบนล่างนะคะสวยนะคะเดี๋ยวจะยกให้เดี๋ยวจะยืนให้ดูนะคะว่าผ้าจะออกมาในรูปไหนนะคะวันนี้ใส่ผ้าถุงนะคะตัดไว้ตั้งนานแล้วไม่ได้ใส่ เนี่ยค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นผ้าประมาณนี้นะคะ ยืนนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ ใส่ไปก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่เทียบกับหุ่น เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะนะคะผืนนี้นะคะก็อยู่ราคาเหมือนเดิมนะคะ 2,800 บาทพี่ๆท่านใดสนใจนะคะสอบถามได้นะคะผืนนี้เขาจะมีแพ็คคู่ค่ะ2ผืนนะคะ ต่อไปค่ะผืนนี้สีสดใสมากนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบสีสดใสนะคะดูใกล้ๆนะคะ สีสดใสสวยงามนะคะสวยงามนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวยายติกาจะพับ นี่นะคะ เรื่องตำหนิหรือว่ารายละเอียดของผ้าไม่มีนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยายติกาจะขยับกล้องอีกนิดนึงนะคะ ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะประมาณนี้ นะคะ ประมาณนี้ นะคะ ลายนะคะ ก็จะเป็นลายชมพูนะคะ นี่ดูนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบความอ่อนหวานอ่อนช้อยนะคะ นี่นะคะดูระยะไกลๆนะคะจะสวย นะคะ เชิงนะคะเชิง ค่ะ ผืนนี้ก็จะมีอยู่2ผืนเช่นกันนะคะ สอบถามญาติกาได้นะคะ ผืนต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนระยะกษัตริย์นะคะแต่ว่าลำที่มัดคือจำนวนขั้นลำอะค่ะมันน้อยนะคะเลยมันดู นะคะนี่ดูนะคะ เนี่ยงานบ้านสวายนะคะส่วนมากเขาจะนิยมเชิงที่ละเอียดแล้วก็สวยงามนะคะใส่ไปที่ไหนสะดุดตานะคะ ยกนะคะ จะเทียบให้ดูนะคะ ก็จะเป็นผ้านะคะประมาณนี้ นะคะ ค่ะ ส่วนเรื่องตำหนิผ้าไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่มีแน่นอนค่ะ ญาติการรับรองนะคะ ผืนนี้ก็จะมีอยู่2ผืนนะคะสำหรับผืนนี้นะคะ ท่านใดสนใจรับไป4 เมตรตัดชุดอะไรก็ได้นะคะ ผืนนี้เป็นดอกมะเขือลายใหญ่นะคะ ญาติกาชอบมากเลย <laughs> ดูใกล้ๆอะค่ะ เนื้อผ้าเขาสวยมากนะคะ การทอแบบเนี้ยบเป๊ะมากนะคะ เพราะว่าเราคัดผ้าค่ะ เนี่ยค่ะ พี่ๆดูสวยมากเลยสีเนี้ย นะคะ นี่ ญาติกาจะให้ดูนะคะ ชอบอะนะคะ <laughs> สวยเนื้อผ้าหนามากค่ะ สีเป็นสีหมากสุกนะคะ ดูเชิงนะคะ นี่เชิงเอกลักษณ์บ้านสวายก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ นะคะ เทียบให้ดูนะคะนี่ ญาติกาก็จะหนักประมาณ 55 56 นะคะพี่ๆ ก็จะใส่ไปก็จะประมาณเท่านี้นะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ 2,800 บาทค่ะ แล้วก็จะมี นะคะ ผืนต่อไปค่ะ อันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ ลายบันไดสวรรค์ค่ะ สีธรรมชาตินะคะ ลายบันไดสวรรค์นะคะ ธรรมชาติแท้ๆเลยนะคะ ผืนนี้นะคะ ดูนะคะเชิงนะคะ สีธรรมชาตินะคะ ใส่ไปก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับพี่ๆที่ชอบสีคลาสสิกนะคะ บันไดสวรรค์ผืนนี้นะคะ เหมาะสมมากค่ะ สวยมากนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ นี่ นะคะ ผืนนี้นะคะ 3,300 บาทนะคะ สีธรรมชาติค่ะ สนใจนะคะ สอบถามญาติกาได้นะคะ ต่อไปค่ะ ผืนนี้นะคะ ผืนนี้จะเป็นสามตะกอนะคะ แต่ว่าอาบน้ำยาแล้วเนื้อนิ่มมากเลยค่ะ เนื้อนิ่มแน่นแล้วก็สอดทอมือด้วยนะคะสามตะกอผืนนี้นะคะ ทอมือสวยนะคะ สามตะกอนะคะพี่ๆบางทีจะบอกว่าอุ้ยสามตะกอทำไมแพงจังสามตะกอทุกวันนี้แพงนะคะพี่ๆเพราะว่ายิ่งถ้าเขาเป็นสามตะกอยกดอกเหยียบเหาะด้วยเขาจะมีความแพงมากกว่า6ตะกออีกนะคะเพราะว่าผ้าไอ้ไหมที่เขาใช้อ่ะเขาจะใช้ไหมมากกว่านะคะแล้วก็คนก็ไม่นิยมที่จะทอด้วยหายากนะคะผืนนี้นะคะเนื้อแน่นแล้วก็อาบน้ำยาไปแล้วหน้าฟิล์มเขากว้างมากด้วยนะคะ แล้วก็พลิ้วสวยด้วยนะคะนี่นะคะสำหรับพี่ๆที่ชอบผ้าผืนเรียบนะคะสามารถสอบถามได้นะคะผืนนี้ก็จะอยู่ที่ราคาเท่ากันนะคะ 2,800 บาทนะคะ แล้วหน้าเขากว้างมากนะคะผ้าไม่บางค่ะ ผ้าไม่บางนะคะพี่ๆผ้าไม่บางแล้วก็ทอแล้วทอได้สวยมากค่ะ นะคะ ผ้าไม่บาง นะคะ แล้วก็เนื้อนิ่มสวยมากนะคะนี่ สอบถามได้นะคะ 2,800 บาทค่ะ ถัดไปค่ะผืนนี้เหลือผืนสุดท้ายแล้วนะคะเป็นลายกุญแจสีเขียวนะคะ เนื้อผ้าแน่นสวยเงางามค่ะเงาสวยมากนะคะยังอยู่นะคะผืนนี้นะคะอยู่ที่ราคา 2,800 บาทนะคะ นี่ใส่ไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ สวยดีนะคะเป็นสีเงินเงินแล้วเงินเงินตัวนี้นะคะเวลาออกแดดไปอ่ะ เขาจะทำให้แบบมันระยิบระยับสวยงามมากค่ะ ค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นดอกมะเขือ นะคะเข้ามาเรื่อยๆดอกมะเขือเพราะว่าบ้านสวายเขาจะชอบมัดดอกมะเขือนะคะดอกมะเขือสีเข้มนะคะผืนนี้นะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สีเข้มๆแบบนี้นะคะก็จะเป็นสีของส่วนมากจะเป็นคือสีของผ้าไหมที่เป็นเหมือนจะเป็นของเขมรชาวเขมรนะคะเนี่ยเหมือนผ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็น ผ้าสามตะกอแบบโบราณมาก 40-50 ปีแล้วค่ะเนี่ยที่ยายติกามาใส่แล้วมันก็ ผุตั้งแต่แม่ตัวเล็กๆหนูก็เลยเอามาตัดเป็นเสื้อสามตะกอนะคะเป็นไหมบ้านใส่สบายมากค่ะไม่ร้อนแล้วก็ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นแล้วก็ใส่มันจะปรับสภาพตามอากาศ อันนี้นะคะเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะสีเขาจะชอบใช้สีแบบ <laughs> ใช้สีแบบเหมือนกับแดงก็จะแดงเข้มไปเลยอะค่ะ แล้วก็ ลายก็จะออกเป็นเข้มๆแต่เวลาไปเจอแดดหรือว่าคนพี่ๆที่มีผิวขาวๆหน่อยผิวแบบ หรือว่าผิวกลางๆก็สามารถใส่ได้นะคะคือใส่ได้ทุกโทนสีผิวเลยนะคะเพราะว่าโดยส่วนมากอะ ชาวเขมรเรานะคะคือทำนาทำไร่เนาะก็ผิวก็อาจจะ ไม่ขาวไม่อะไรแต่เขาก็จะใส่สีนี้ไปก็จะใส่ได้นะคะและโดยเฉพาะยิ่งถ้าคนขาวเอาไปใส่ด้วยจะสวยมากนะคะ ลองซื้อไปใส่ดูนะคะ เพราะว่า ผ้าม่านสวายนี้ ถ้าไปตามตลาดในสุรินทร์หรือว่าในร้านในจังหวัดสุรินทร์นะคะพี่ๆจะหาไม่ได้นะคะไม่มีนะคะเพราะว่า ช่วงหลังมาผ้าในตำบลของเราแทบจะหายากนะคะแล้วก็หาได้น้อยอ่ะต้องมาที่แหล่งจริงๆถึงจะได้อะค่ะ ค่ะประมาณแล้วราคาที่ขายในเพจก็ ญาติกาที่ญาติกาขายก็พี่ๆอาจจะไปหาไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางที่เขาก็จะขายขึ้นมาในผืนละ 3,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ญาติกาก็ทำเองบ้างแล้วก็รับซื้อเขามาบ้างก็เอามาขายหยวนๆกันนะคะ เนี่ยค่ะสนใจสอบถามได้นะคะ อีกผืนหนึ่งค่ะที่น่าสนใจนะคะผืนนี้ค่ะเห็นไหมคะเป็นร่องช่องสวยงามมากนะคะพี่ๆผืนนี้นะคะ เป็นสีออกชมพู นะคะ ลายเรื่องดอกเรื่องอะไรท่านที่เคยรับผ้าของญาติกาไปนะคะจะรู้ว่า นะคะของเขานี่สวยจริงๆนะคะนี่นะคะนี่ดูนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ญาติกาให้ดู ให้ชัดเลยนะคะ ส่วนในเรื่องเนื้องานนะคะพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเนื้องาน เนื้อผ้าค่ะญาติกาคัดเกรดมาแบบดูดีให้ดูสวยนะคะซื้อไปแล้วก็คือไม่เสียความรู้สึกแล้วก็ไม่เสียใจนะคะ ว่าแบบซื้อผ้าแล้วแบบอุ้ยได้ไม่สวยนะคะรับรองได้ค่ะ ซื้อผ้าของญาติกาไปแล้วสวยสวยทุกผืนนะคะ 2,800 ค่ะผืนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้จดเดี๋ยวญาติกาจะลง ไว้ให้นะคะ ต่อไปค่ะ ผืนนี้นะคะจริงๆแล้วผืนนี้เขาสวยมากเลยนะคะ น้องเขาสวย <laughs> คือสวยมากแล้วก็ผ้าเนื้อแน่นแล้วก็แข็งสวยมากนะคะแต่ว่าเธอถูกมองข้ามนะคะพี่ๆนะคะท่านใดจะรับนะคะไปนะคะสอบถามได้นะคะจริงๆแล้วผืนนี้นะคะแล้วเขาเป็นสีทองอ่ะสีทองเขาจะรีบระยับมากเลยนะคะ เหมือนกับเราดูวิดีโอแล้วมันเหมือนกับไม่สวยแต่จริงๆแล้วอ่ะผ้าไหมของญาติกานะคะทุกผืนนะคะ สวยมากนี่นะคะสวย นะคะ ระยิบระยับแพรวพราวนะคะ สวยนะคะ จะเป็นลายช้างเขาก็มัดช้างได้สวยนะคะ ดูค่ะเนื้องานสวยมากค่ะ แล้วก็ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการผ้าลายตะขอนะคะ ญาติกาก็มีผ้าลายตะขอมาจัดจำหน่ายให้ด้วยนะคะ พี่ๆลายตะขอผืนนี้นะคะ ถ้ามองในกลางคืนแล้วมองใส่ในกลางวันน่ะแบบ คือสีเงินน่ะมันจะแบบมันจะเด่นแล้วแบบทำแบบมันเงาอ่ะพี่ๆมันเงาแล้วคนใส่แบบใส่ไปแล้วแบบอุ้ยดูเด่นดูสวยมากค่ะ นะคะสนใจสอบถามได้นะคะลายตะขอยังมีเหลืออยู่นะคะมีสี อันนี้สีม่วงนะคะม่วงเข้ม สีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลก็มีนะคะ แล้วก็สีออก น้ำเงินน้ำเงินนะคะตัวตะขอเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ก็มีค่ะนะคะยังคงมีอยู่หลายผืนนะคะแล้วก็เป็นตะขอตัวสี <laughs> ตะขอตัว S ที่เป็นสีเหลืองทองนะคะตัวนี้ก็ยังคงมีอยู่นะคะสอบถามได้นะคะแล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะเจติกาก็จะมี ผ้าพันคอนะคะผืนนี้นะคะ ผ้าพันคอขนาด15 นิ้วนะคะจะเป็นผ้าพันคอประมาณนี้นะคะนี่นะคะเป็นผ้าพันคอสำหรับซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่หรือ ซื้อใช้เองนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะ ผ้าพันคอผืนนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา850 บาทนะคะ850 บาทค่ะ แล้วก็ จะเป็นผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่ยาติกามีเยอะมากเลยนะคะผ้าคลุมไหล่มี20 กว่าผืนนะคะนี่ผ้าคลุมไหล่นะคะสามารถตัดชุดแสกได้นะคะพี่ๆท่านใดตัวเล็กๆนะคะนี่ผ้าคลุมไหล่นะคะสำหรับเดินทางนะคะเดินทางพี่ๆเดินทางหรือว่าอบรมนะคะประชุมสัมมนาหรือว่าไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยม ลูกๆที่ต่างประเทศหรือว่าขึ้นเครื่องบินหรือว่าจะใช้ในห้องแอร์หรือว่าจะไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในหน้าหนาวนะคะนี่ก็ใช้ได้นะคะผ้าคลุมไหล่ผืนนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 1,350 บาทนะคะเห็นไหมคะยติกา จำหน่ายสินค้าไม่แพงเลยนะคะนี่นะคะ 1,350 บาทนะคะสอบถามได้นะคะ นี่ผ้าคลุมไหล่มีหลายสีมากๆเลยค่ะพี่ๆสามารถซื้อไปเป็นของฝากได้นะคะ ซื้อไปเป็นของฝากหรือซื้อใช้เองนะคะ นี่ให้มันสม ฐานะสม กับความ อยากได้ของเรานะคะ อยากได้นะคะ สวยนะคะ สวยนะคะ นี่1,350 บาทค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ญาติกาก็คงต้องขอจบนะคะการนำเสนอผ้าให้กับพี่ๆเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ แล้วก็สอบถามได้ค่ะ ในเรื่องเนื้อผ้าพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พี่ๆที่เคยรับผ้าของญาติกาไปแล้วนะคะ ดูว่าสีถูกใจลายถูกใจนะคะ ก็สามารถแอดรับได้นะคะ เพราะว่าญาติกานะคะ กลั่นกรองผ้าในเบื้องต้นให้กับพี่ๆอยู่แล้วค่ะค่ะ หรือว่าพี่ๆท่านใดจะแวะมาซื้อสินค้าที่บ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ แวะมาเลือกแวะมาดูก็ได้นะคะ ยังมีอีกหลายหลายผืนนะคะ ที่ญาติกาไม่ได้ยกขึ้นมาค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ฝากน้ำยาซักผ้าไหมของญาติกาด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจและจะนำไปซักผ้าเองก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ขวดละ100 บาทค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ